สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Auto Crazy วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ XPENG G เก้า รถยนต์ไฟฟ้าสุดล้ำจากจีนที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีระดับโลก ดีไซน์หรูหราและสมรรถนะที่ไม่ธรรมดามาดูกันว่าทำไมรถคันนี้ถึงเป็นที่จับตามอง XPENG G เก้า เป็น เอส ยู วี ไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่ออกแบบมาให้ดูทันสมัย ผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและความหรูหรา เส้นสายของตัวรถมีความโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ออกแบบให้ดูเรียบง่ายแต่ดุดัน ที่จับประตูแบบ Flush Door Handle และล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความล้ำสมัย ทุกเส้นสายของ XPENG G เก้า ถูกออกแบบมาให้เน้นหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อลดแรงต้านและเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ เทคโนโลยีเป็นหนึ่งในจุดเด่นของ XPENG G เก้า ภายในห้องโดยสารมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่แบบ Dual Screen ระบบ Infotainment X Smart โอ เอส ที่รองรับ เอ ไอ อัจฉริยะและระบบเสียงสุดล้ำจาก Dynaudio ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ เอ็กซ์ เอ็น จี พี ที่พัฒนาขึ้นเองสามารถช่วยควบคุมรถได้ในหลายสถานการณ์ รวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติและเรดาร์ สาม ดี ที่ทำให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ด้านความสะดวกสบาย XPENG G เก้า มีพื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขวาง เบาะหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบระบายอากาศและนวดไฟฟ้า ที่นั่งแถวหลังสามารถปรับเอนได้เพื่อการเดินทางที่สบายขึ้น ประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์ช่วยให้การขนของสะดวกขึ้น และหลังคากระจกพาโนรามิกทำให้ห้องโดยสารโปร่งโล่ง ด้านสมรรถนะ XPENG G เก้า มีให้เลือกทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อนสี่ล้อ กำลังสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้า อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ภายใน สามจุดเก้า วินาที และสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุด เจ็ดร้อยสอง กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็ว สี่ร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ ทำให้สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายใน สิบห้า นาที XPENG G เก้า เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังมองหา เอส ยู วี ไฟฟ้าสมรรถนะสูงเทคโนโลยีล้ำและดีไซน์พรีเมียม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม Auto Crazy เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆแล้วเจอกันในคลิปหน้า